สวัสดีจ้าทุกคนเพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้ว คลิปนี้กันนะสดเหมือนเดิมเพราะว่า แกยังเหมือนอย่างที่รู้กันว่าไปทำงานมา วันนี้แพรจะต้มน้ำซุปทุกคน แพรจะต้มน้ำซุปแพรจะทำเย็นตาโฟเนาะเดี๋ยวแพรจะให้ดูว่าน้ำซุปแพรแพรใส่อะไรเด้งเนาะเป็นเผื่อใครอยากเอาไปใช้ได้ในต่างแดนก็ สูตรง่ายๆที่ง่ายๆอีกแล้ว ที่แพรจะทำเป็นประจำแต่ว่าอร่อยเด้อ confirm ว่าอร่อย โอเคจะพาไปดูส่วนผสมน้ำซุปกัน นี่แพรจะหมุนกล้องฟลึด นี่ทุกคน น้ำซุปแพรนี่เด้อพริกไทย อันนี้จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนเนาะเนี่ยมันจะมีเกากี้ฮวยซัว ปักคี เง็กเต็กตังเซียม ที่พูดมานี่แพรไม่รู้จักจักอย่างเนี่ยจะมีนี่มีนี่นะแต่ไม่รู้จักเกากี้แล้วก็จะมีหัวหออ่า เขาเรียกว่าอะไร เออ เห็ดหอม เสร็จแล้วก็จะมีกระเทียมไม่จะใส่กระเทียมไปแล้วก็รากผักชี เสร็จแล้วก็มีพริกไทย ที่ไปทุบเนาะพริกไทยขาว แล้วก็มีกระดูกหมู อันนี้สูตรเคล็ดลับเลยที่ทำให้น้ำซุปหวานหอม เอ่อหัวไชเท้าฝรั่งเนาะไอหัวไชเท้าฝรั่ง อยู่นี่เขาเรียกซาวเดอร์เนาะเป็นแบบว่าขึ้นช่ายฝรั่งเนาะจะเป็นแบบก้านใหญ่ๆ นี่ไปตัดกอมันแล้วไปก็จะใส่ โอเคทุกคน เดี๋ยวแพรไปใส่น้ำแพรใกล้จะเริ่มเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนแพรใส่เดี๋ยวแพรจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทุกคนตอนนี้น้ำแพรก็เริ่มเดือดแล้วแพรบอกไปยังว่าแพรมีคนอด้วยเด้อก้อนหนึ่งเด้อ คนอแล้วเมื่อกี้ตอนแพรพูดเรื่องหัวไชเท้าเนาะแพรก็นึกได้ว่าแพรมีหัวไชเท้าอยู่แพรก็เลยไปตัดหัวไชเท้ามาเห็นไหม หั่นหัวไชเท้าเรียบร้อย อันนี้ก็จะใส่แต่ว่าใส่ทีหลัง ตอนนี้น้ำเดือดแพรจะใส่อะไรลงไปก่อน หมูกระดูกหมู กระดูกหมูใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นซี่โครงหมูเนาะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วแพรก็จะรากผักชี ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปเลย เสร็จแล้วก็ ตุนไว้เนาะ อันนี้ก็พริกไทย แล้วก็มีกระเทียม พวกเครื่องตุ๋นยาจีน เฮ้ย เครื่องปรุงก็จะมีอะไร เอ่อ เครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำตาล เกลือ เกลือหนึ่งช้อนชา ให้ใส่น้ำห้าลิตรนะทุกคน ทำไมไปทำเยอะแถะก็อย่างว่าแพรเป็นคนเพื่อนเยอะ แล้วก็จะทำแจกเพื่อนเนาะ ใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนชา เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปรุงรสอย่างอื่น ผงนัว น้ำตาล ถ้าใครอยู่เมืองไทยเด้อแพรจะบอกว่าถ้ามีน้ำตาลกรวดนะรู้จักน้ำตาลกรวดไหมน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆเนาะ สอง สาม ใส่ลงไปเด้อมันจะทำให้แบบน้ำก๋วยเตี๋ยวกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมาก ทีนี้แพรก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละเด้อทุกคนให้มันเดือดให้หมูมันสุกเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่เอ่อให้หมูมันสุกจักพักหนึ่งเนาะแล้วค่อยมาใส่ไอตัวขึ้นช่ายฝรั่ง ขึ้นช่ายฝรั่งอันนี้นะ โอเค ทุกคนน้ำซุปแพรก็เดือดแล้วเนาะตอนนี้แพรจะปรุงปรุงรสแล้วเด้อ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนโต๊ะเลยเนาะครึ่งกระบวย น้ำห้าลิตรนะทุกคนอย่าว่าไปใส่เยอะนะเพราะว่าน้ำมันเยอะ แล้วก็ไปใส่ซอสปรุงรสอีกนิดครึ่งหนึ่ง เพราะว่าแพรไม่ได้ใส่เกลือเยอะนะเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน อืม เดือดแล้วที่นี่แพรก็จะใส่อันนี้ลงไป อะไรนะเซลเดอร์เนี่ย ขึ้นช่ายฝรั่ง สูตรเนี่ยคือใส่ขึ้นช่ายฝรั่งลงไปแบบนี้นะทำให้น้ำซุปหอม แล้วก็ถ้าอยากน้ำซุปใสๆเนาะไอ้นี่เด้อทุกคนตักฟองได้ค่อยๆช้อนฟองมันขึ้นเด้ออย่าให้มันลงไปปนกับน้ำซุปเองเนาะแล้วน้ำซุปเรามันจะใส คนรู้ใช่ไหมว่าเพชรจะทำอะไรบ้างนี่เพชรจะทำเย็นตาโฟเนาะ แล้วก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปเลย แล้วเพชรก็จะปิดฝา ไว้ตุนไว้นี่แหละให้มันแบบว่า ให้มันน้ำซุปหวานๆหอมๆนั่นแหละเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันแล้วกันเดี๋ยวเพชรขอไปเตรียมเครื่องก่อนเพชรจะวันนี้เพชรจะมีเอ่อเดี๋ยวเพชรไปให้ดูตอนเพชรเตรียมเครื่องอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้เพชรกำลังจะทำเครื่องมันเนาะเตรียมเครื่องอันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาเนาะใส่เครื่องเย็นตาโฟเอาไปเอามาทอดแล้วก็นี่จะมีลูกชิ้นกุ้งแล้วก็มีตือฮวนแล้วก็จะมี เกลียวที่ขาดไม่ได้เลยนี่แหละเดี๋ยวเพชรไปทอดไปเตรียมเครื่องก่อนแล้วก็ยังจะมีลูกชิ้นเนาะที่ว่าเพชรจะลวก แล้วก็มีลูกเอ่อปลาหมึกลวกที่เพชรยังไม่เอาออกมาแล้วก็มีหมูต้มเดี๋ยวมาดูตอนแบบว่าตอนเพชรกำลังทำดีกว่าอันนี้เป็นหม้อน้ำซุปแพรเนาะที่แพรต้มปะใสๆเนาะ นี่แหละ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวแพรจะไปปรุงแหละไปปรุงเย็นตาโฟไปใส่เครื่องไปดูกันแต่สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยเด้อจ้า ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปไม่เป็นไรเนาะไปเดี๋ยวไปปรุงเย็นตาโฟกันเลย ทุกคนตอนนี้เครื่องเย็นตาโฟแพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะมี ลูกชิ้นกุ้งเอ่อ เต้าหู้ปลาอันนี้ตือกล้วยเดี๋ยวแพรต้องหั่นแล้วแพรแล้วก็จะมีเกี๊ยวทอดดูเกี๊ยวแพร นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นลวกแล้วก็จะมีหมูลวกอันนี้แพรใช้แทน อันนี้เนาะ แพรใช้แทนปลาหมึกกรอบเป็น เห็ดเมื่อไอแทนในแมงกะพรุนก็มีผักอันนี้ก็กระเทียมเจียวของแพรนี่แพรลวกเสร็จแล้ว เหลือปลาหมึกแพรกำลังลวกอยู่ไปเดี๋ยวมาดูกัน มา เราจะปรุงให้มิมี่ก่อนเนาะ มิมี่ก็จะเป็นอันนี้ ใส่ลงไป ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้น หมู นี่ so ก็จะ โอ้ไปลืมน้ำซอสเย็นตาโฟ เดี๋ยว so เทียมเจียว เทียมเจียว ใครได้ดูคลิปไปทำกระเทียมเจียว เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเด้ <laughs> เลย โอเค อันนี้ของมิมี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นน้ำซอสเย็นตาโฟของแพร เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ของแพรจะมีพิเศษมากคือ เอ่อ ปลาหมึกลวก เห็นไหม ลูกชิ้นกุ้ง ฟึบฟึบ หมูลวก ก็ ลูกชิ้น ผักบุ้งเด้อแพรใส่ผักบุ้งเด้อทุกคน แล้วก็ แมงกะพรุนแพรไม่มีเลือดแมงกะพรุนมาดิเป็นเฮ็ดนั่นแหละ แพรใช่แทน แทนกันได้ สมมุติเอา เทียมเจียว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ แพรไม่รู้ชื่อมันไหมที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะ แล้วก็พริกไทยป่น นิดนึง แล้วก็จะใส่หน้ามานี่เลยเดี๋ยว น้ำเย็นตาโฟ นี่ทุกคน เป็นไงเดี๋ยวไปใส่น้ำ แป๊บเดียว นี่น่ากินไหม นี่เดี๋ยวแพรจะไปทำคลิปกินอีกคลิปหนึ่งเด้อทุกคนนั่นแหละ ไปไปไปกินกันโอ้ลืมเลยเกี๊ยวมีเกี๊ยวด้วย ลืมบอกว่าแพรมีเกี๊ยวทอด นี่เพิ่มความน่ากิน ทวีคูณ โอเคทุกคนไปไปกินกัน